อ่าตรงนี้แหละครับใกล้แล้วครับใกล้ถึงจังหวัดแล้วครับเห็นจังหวัดปุ๊บกดครั้งหนึ่งครับอันนี้ผมกดช้านะที่จริงต้องกดเร็วกว่านี้เห็นจังหวัดปุ๊บรีบกดเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับเสร็จแล้วมันก็จะประหยัดสติกเกอร์ได้อีกครึ่งหนึ่งนะครับลดต้นทุนนะครับลดการเปลืองสติกเกอร์ได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกระดาษแผ่นนี้แผ่นเดียวเราสามารถปริ้นออเดอร์ลูกค้าได้ทั้งสองออเดอร์นะครับอันนี้ลองเอาไปใช้ดูนะครับแค่นี้เองแล้วครับก็เอาไปติดใบปะหน้าส่งเป็น Shopee ได้แล้วนะครับนี่คือเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับสวัสดีครับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการปริ้นใบปะหน้าของ Shopee แบบประหยัดนะครับซึ่งพ่อค้าแม่ค้าหลายคนยังไม่ทราบนะครับว่าการปริ้นเนี่ยครับแบบประหยัดคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับอ่าปกตินะครับ Shopee นะครับเราก็เข้าไปปริ้นใบปะหน้านะครับปกติเนาะครับเข้าไปจัดส่งนะครับแล้วก็เลือกนะครับยืนยันการจัดส่งครับอันนี้ก็เป็นการโหลดใบปะหน้ายืนยันการแพ็คสินค้าปกตินะครับแล้วก็พิมพ์นะครับอันนี้ผมทำจากมือถือทั้งหมดนะครับไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับกดพิมพ์นะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดใบปะหน้าขึ้นมาครับดาวน์โหลดนะครับอันนี้เสร็จเรียบร้อยนี่สิ้นสุดกระบวนการในแอป Shopee แล้วนะครับต่อมาเราก็มาทำในแอปของตัวสติ๊กเกอร์นะครับอ่าพิมพ์ขึ้นมานะครับเปิดแอปสติ๊กเกอร์เข้ามาตัวนี้ผมใช้เป็นเครื่องของ peripage นะครับรุ่น a9s max นะครับเข้ามาที่เอกสารนะครับเราก็จะเห็นเอกสารที่เราดาวน์โหลดมาล่าสุดนะครับตัวนี้นะครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับของ Shopee นะครับอ่าเราก็กดพิมพ์นะครับก็ปกติครับทุกอย่างเดี๋ยวมาดูที่เครื่องพิมพ์กันนะครับเครื่องพิมพ์เราจะเห็นว่ามันจะเปลืองกระดาษมากนะครับมันจะยาวนะครับมันจะเป็นแบบยาวนะครับแต่ว่าใช้จริงเนี่ยเราใช้แค่ครึ่งเดียวเองนะครับ Shopee เขาให้ใช้แค่ครึ่งเดียวเองนะครับแล้วก็มันจะเปลืองซึ่งกระดาษเรามีแค่จำกัดเนี่ยกระดาษมันเล็กมากแป๊บเดียวก็ต้องเปลี่ยนแป๊บเดียวก็ต้องแกะนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเราใช้แค่ท่อนบนนี่ครับท่อนล่างที่ยาวๆนะครับคือเสียทิ้งเฉยๆนะครับเราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้เลยนะครับแค่มาดูว่าเราจะต้องจัดสินค้าเป็นอะไรเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมมีเทคนิคจะมาบอกนะครับอ่าอันนี้นะครับใบปะหน้าออกมาแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับเราก็ไปติดในกล่องพัสดุของเรานะครับแต่การติดจริงๆเนี่ยครับสังเกตว่าตรงนี้เห็นไหมเขาจะมีให้ตัดออกนะครับเนี่ยครับจะเป็นรูปตัดออกนะครับที่จริงก็ใช้แค่นี้ครับท่อนบนครับท่อนล่างก็คืออันนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็เสียทิ้งเฉยๆอ่าเราจะมาดูเทคนิคการปริ้นนะครับแบบประหยัดนะครับทำตามนี้ครับทำดาวน์โหลดใบปะหน้าอะไรทุกอย่างใน Shopee มาเสร็จเรียบร้อยเข้าไปที่แอปปริ้น สติ๊กเกอร์นะครับทำตรงหน้าตานี้นะครับ ให้สังเกตว่าตอนเรากดปริ้นนะครับ เครื่องปริ้นตัวนี้ให้เรากดหยุดนะครับ ให้มาโฟกัสตรงนี้นะ ตรงจังหวัดนะครับ คือถ้าเห็นจังหวัดเมื่อไหร่นะครับ กลางๆจังหวัดให้เรากดปุ่ม power หนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวเครื่องมันจะหยุดการปริ้นไว้ที่ตรงนี้นะครับ เราก็จะไม่ต้องเปลืองกระดาษส่วนนี้นะครับ ลองดูนะครับอ่าอันนี้อันนี้ตัวอย่างผมปริ้นไปแล้วนะ โดยทั่วไปคนจะปริ้นแบบนี้ เดี๋ยวดูนะครับ นี่เป็นประโยชน์มากๆกับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ Shopee นะครับ เดี๋ยว Lazada ก็จะมีนะครับ Lazada ผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ Lazada เนี่ยยิ่งเปลืองกระดาษมากนะครับ เพราะว่ามันไม่เต็ม อันนั้นแต่ผมจะทำให้มันเต็มได้นะครับอ่าปริ้นปกติเหมือนเดิมครับ แต่ถ้ามันถึงตรงนี้นะครับ ตรงจังหวัดเมื่อไหร่นะครับ ตรงจังหวัดเมื่อไหร่ ให้เรามากดปุ่มตรงนี้หนึ่งครั้งอ่าเราดูนะครับ กดปริ้นปกติแล้วครับ โอเคนะครับอ่าทีนี้มาดูที่เครื่องนะครับ เตรียมตัวกดนะนี่ขอปิดไว้ก่อนเดี๋ยวว่าเป็นข้อมูลลูกค้าตืดตืดตืดนะครับ โอเค อ่า ตรงนี้แหละครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงจังหวัดแล้วครับ เห็นจังหวัดปุ๊บกดครั้งหนึ่งครับ อันนี้ผมกดช้านะ ที่จริงต้องกดเร็วกว่านี้ เห็นจังหวัดปุ๊บรีบกดเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะปริ้นออกมาแค่แค่นี้เองนะครับ แค่นี้อ่ะเดี๋ยวผมฉีกมาให้ดูมาเทียบกันครับ นี่ครับ ตามที่ใช้จริงแค่นี้นะครับ เราไม่ต้องไปเสียส่วนส่วนที่ตรงนี้แล้วนะครับ เราแค่ส่วนนี้ มันก็จะประหยัดสติกเกอร์ได้อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ลดต้นทุนนะครับ ลดการเปลืองสติกเกอร์ได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กระดาษแผ่นนี้แผ่นเดียวเราสามารถปริ้นออเดอร์ลูกค้าได้ทั้งสองออเดอร์นะครับ อันนี้ลองเอาไปใช้ดูนะครับ แค่นี้เองแล้วครับ ก็เอาไปติดใบปะหน้าส่งเป็น Shopee ได้แล้วนะครับ นี่คือเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ก็สังเกตก็คือถึงจังหวัดเมื่อไหร่นะครับ ถึงจังหวัดตรงนี้เมื่อไหร่นะครับอำเภอจังหวัดเมื่อไหร่เนี่ย ถึงที่อยู่ตรงนี้ใหญ่ๆเนี่ยแหละครับ ให้กดปุ่มสีเขียวหนึ่งครั้ง เครื่องมันจะหยุดการทำงาน แล้วก็ฉีกออกมาได้เลยครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาผมมีคลิปอะไรใหม่ๆมาแนะนำก็จะได้ไม่พลาดนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ